สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายของ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเราต้องใช้น้ำมันเครื่องเกรดไหน แล้วก็ใช้เท่าไหร่กี่ลิตรนะครับ ให้เปิดมาที่คู่มือนะครับ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ มาดูตรงนี้ น้ำมันเครื่องที่แนะนำนะครับที่ผมไฮไลท์ไปเลย ความหนืด สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายใช้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ลิตรนะครับ มาดู ตอนนี้ที่ผมซื้อมาเป็นของน้ำมันเครื่องของ Honda นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อ่า ตรงกันนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น Final Gear Oil Automatic นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ โอเคนะครับ น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายเราพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้เครื่องมือนะครับก็จะมีคีมไม่จำเป็นต้องยาวก็ได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้เปิดฝาสำหรับเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ใส่น้ำมันเครื่องรองที่ใต้ใต้รถนะครับ เอาไปทิ้งนะครับ อันนี้ตัวเติมนะครับทำเองนะครับ แล้วก็ประแจที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นประแจลูกบล็อกนะครับมีแกนต่อด้วยนะครับ อันนี้เอาไว้หมุนเฟืองท้ายนะครับ ใช้เบอร์ สิบสอง นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันครับสำหรับน็อตตัวที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หรือว่าถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ ก็จะอยู่ใต้ ใต้ท้องรถนะครับ อยู่แถวๆใกล้ๆกับตัวตั้งสองขาเบอร์ สิบสอง มีตัวเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ หมุน หมุนทวนเข็มนะครับทีนี้ก็มาตรงที่เราจะเติมนะครับใช้อุปกรณ์อ่าพอดีเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องสำหรับการเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ วิธีการดูว่าน็อตตัวไหนเป็นตัวที่เราจะเติม หรือเราจะปล่อยออกดูยังไงนะครับ ตัวบนนะครับก็คือตัวเติมนะครับ ตัวล่างก็คือปล่อยออกก็ตามหลักอยู่แล้วครับบนลงล่างนะครับ แล้วทีนี้ดูน็อตยังไงนะครับ ดูตรงที่มีแหวนนะครับ เป็นแหวนกันน้ำมันครับ ตัวบนมีแหวน ตัวนี้ก็มีแหวนกันน้ำมันนะครับครับ ก็เปิดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดตัวนี้แล้วก็เติมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเติมนะครับ โอเค การเติมก็ ผมก็จะใช้ สายเล็กๆนะครับ สายยางอะไรก็ได้ มาเป็นตัวช่วยนะครับ แล้วก็บีบค่อยๆบีบไล่เข้านะครับ ครับ โอเคครับ ก็หมุนแค่พอตึงมือก่อนนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ ขอบคุณครับ